แต่ตอนนี้ไปดูการแข่งขันกันก่อนครับโดดหกมาแล้วฮะ
ครับมาที่มิวเซียมกับรัฐทาวนะออกมันไปลายเครื่องบินถือว่าใช้ได้ใช้ดี
โอ้โห high speed
ส่วนเดี๋ยวดู V Gaming จะมีการแก้แค้นอะไรเกิดขึ้นไหม V Gaming ขึ้นไป เอ วี อาร์ ด้านบนอินเทอร์เน็ตเซ็นเตอร์เฮ้ยไปทำอะไรกันเยอะแยะข้างบนน่ะ โฮมบอย เอ วี อาร์ V Gaming โทดัก
ครับ อืม
นะฮะ เขาไม่ทำอะไรกันนะ
รีบยิงรีบกลับ
อ๋อ ไม่เอาแล้วเหรอ คุณมีลุ้นนะ
แต่มี วี จี เอ็ม นะ ถ้า วี จีเอ็ม
ใช่
ได้ทั้งหมดทั้งเมืองนั้นก็เอาเรื่องนะ
มี ไอ เจ มี เอ วี อาร์ มี Homeboy มี V Gaming มีโทดักตรงนั้น
ครับ โอ้โห มีสามทีมที่พี่เม่บอกว่ามาตรฐานด้วย
ใช่อะสิ
เออ
มาตรฐานดีนะ
ครับ เอวีอาร์
เนี่ยคุณมาขยี้อะไรก็ไม่รู้
ไอเจ Homeboy <laughs> เมื่อกี้แอบไปขับมาในห้องน้ำอยู่ตั้งนาน ตัววิธานครับ เดี๋ยวมาดูว่า V Gaming จะรับมือกับศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ
อยู่กันรวมๆนี่สี่ทีมสิบสองคนครับโหสิบหกด้วย
อืม
สี่ สี่ สิบหก
แต่ว่ามีอาจจะมีเศษเศษโฮมบอยที่ออกไปนอกเกาะบ้างแล้วมีโพโกสตาร์ตามดันเข้ามาใส่อีกหนึ่งทีมนะครับ
ครับ
ถ้าแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่โทดากับโพโกสตาร์จะดันเข้าเกาะอีกสองทีม
อืม
เท่ากับว่าด้านบนนี้จะยิงกันมันมากๆไอเจครับอาจจะต้องขยับตัวเองขึ้นมาบ้างครับทวิกโดนเรนเจอร์เก็บไปแล้วแล้วเป็นหนึ่งคิวแรกจาก
ครับ นี่ไง
V Gaming
ถ้าจะมีทีมไหนที่เดินยิงมากที่สุดก็ต้องเป็น วี จี เอ็ม นี่แหละครับ เจบอลพลาดโอกาสด้วยแล้วทางด้านตัวของบรีสครับไปโดนมาแล้วตรงนี้หายไปอีกหนึ่งด้วยสิบแปดเดียเป็นคนยิงมายังดีไม่ใช่ วี จี เอ็ม ที่ยิงได้ครับ
เอาละครับเจมบอล หมวนหลอกกันอยู่แล้วอุ้ยจริงๆเนี่ยเจมบอลเลือดดูจะมีภาษีที่เหนือกว่าด้วยแล้วปาดเข้าไปโอ้นี่ปาดเข้าไปโอ้ปาดเข้าไปโอ้ยจริงๆเขาเล่นดีนะ
อืม ใช่ครับ ช็อตนี้คือ หนึ่งหนึ่ง ดีเลยนะเจบอล
คืออาศัยเหลี่ยมอาศัย timing ในการยิงนะครับ
ครับ ถ้าเกิดปราบ วี จี เอ็ม ได้ ปราบโทดักให้ด้วยนี่ก็จะสุดยอดมากๆครับ
แต่ตอนนี้โนกี้มาแล้วครับ
นี่ฮะ ครับ
จะเล่นกับ ไฟให้ได้ ลงไปแล้วโฮมบอยข้างในยังมี วี จี เอ็ม นะรอบในเนี่ยรอบนอกมี ไอ เจ มี เอ วี อาร์
โทดักนี่เหมือนจะมีแค่โนกี้คนเดียวนะครับก็มา
อ่าเขาแซมแซมมา
รับหน้าที่ของเขานะฮะ
อ่าเอาแต่ไดมอนด์ยิงทีมแฟลตล้มลงไปหนึ่งครับ
นี่ไงแต่ว่าไฟกระโดดมาเอ้าตัวน็อกไม่ยอมน็อกแล้วทีแฟตจบสิบสองไปก่อนครับทางด้านริเวอร์เลสไปให้จบไปครับ
โอ
ในขณะเดียว้กันโนกี้ที่เล่นโซโล่ตรงนี้ยังรอดครับ
บอกแล้วว่ามาแล้วครับ เจมบอลครับ ดันใส่โนกี้แล้วมีวีทานไหลตามลงมาไอเจตามมาเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมชอบแล้ววิธีการตัดสินใจเขาคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ครับ
ด้านบนเลยครับ
ดวลมันนะคือตรงนี้เหมือนเปิด หนึ่งหนึ่ง ให้เล่นเลยครับแล้วเป็นเจมบอลที่เอาชนะได้สองไฟต์ติดเลยครับ
เก่งมากนะคนนี้นี่เล่นเล่นละเอียดครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเอาตัวรอดจากตรงนี้ได้อีกไหมหลังจากที่บรอยขยับเข้ามารับเนี่ยดูครับดูการเอาตัวรอดดูการดิ้น ศพกระตุก
อืม
ศพกระตุกมาเรนเจอร์หาเจบอลเกือบจะโดนอีกฮะทางด้านตัวเรนเจอร์ครับ
โอ้ เหลือสิบสามแล้วลิมิตไปยิง เอ วี อาร์ มาได้อีกหนึ่งคนครับเรนเจอร์เก็บเจมบอลไป
ครับ โอ้สุดยอดครับทางด้านตัวเจบอลนี่ต้องยกให้เลยนะสอง fight สาม fight ติดที่ได้เกิดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเขาชนะหมดครับ
เขาเอาหมดนะ
อุ้ยอย่างนี้เป็นเล่นโซโล่ไม่เก่งตายเลย
เออนั่นน่ะสิ
ครับ
แต่ว่าต้องดูตรงนี้ต่อครับไฟสำคัญครับ ไอ เจ กับการขยับตัวเองขึ้นมาอย่าลืมว่าทุกตำแหน่งทุกอันดับมีเงินรางวัลที่แตกต่างกันนะครับ
ไอเจยิง วี จี เอ็ม ให้หน่อยครับตรงนี้
เอาหน่อยครับ
ถึงเวลาเฉิดฉายแล้วครับ ไอเจ
โอ้โหไม่ฉายตอนนี้ฉายตอนไหนครับ
อืม นึกมุกไม่ออกแล้วฮะไปต่อครับตรงนี้
ครับ
ไอเจ นี่ไง วีทานล้อมเรนเจอร์รอ support ระยะไกลครับ วีทานเหมือนจะโดนเจอแล้วนะเมื่อกี้ทางไอวอลนะครับ
เห็นแล้วแหละ จะลงมาเล่นไหมเสียงขึ้นก็เมอร์ซี่น้องราชาไป เก็บคิวไปเลยครับ
เปิดโดนครับตรงนี้วีทาน
ปัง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 
แล้วอู้ยสไลด์เข้ามายังคมกว่าเยอะแต่ว่าก็โดนซ้อมไปเหมือนกันครับเป็นหน้าโดนเรนนี่ตามเข้ามาซัดตรงนี้แล้วชุบเพื่อนได้ครับระเบิด ระเบิดมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าตรงนี้ทางหน้าฝั่งตัวบรอยครับรับได้ครับอยู่ที่บริเวณตู้กดปืนด้วยก่อนที่จะโดนน็อกลงไปอ่ะแบบนี้คุมตู้ไม่ได้นะทางหน้าฝั่ง บี จี เอ็ม ลำบากแน่นอนเรนเจอร์เข้ามาแล้วแล้วยิงกรอกกรอกไปหนึ่งกรอกไปสองกรอกไปสามหมดเกลี้ยงเลยครับทางหน้าไอเจครับโอ้โหเรนเจอร์คนเดียวครับ
ไม่จังหวะตัดสินใจเมื่อสักครู่นี้ถ้าเขาถือปืนเขาไม่ตายนะครับเขาเอาระเบิดมาปาเฉยเลยครับ
สามอีลิม
ไอเจจบสิบเอ็ดไปแล้วตรงนี้ Expand อีกหนึ่งทีมยิงกับพีอีสปอร์ตหายไปสองกันตอนนี้เนโร่เก็บ X รอยมา พยายามจะซ้ำถูฟาสไปก่อนหนึ่งคนแล้ว พี อี จะดึงดึงไม่ได้แล้วซ้ำก่อน เหลือคนเดียวครับดึงไหม แอล บี ที
มีประตูวาร์ปแต่ว่าโดนเคลียร์ไปอีกหนึ่งครับเหลือเนโรคนเดียว
โอ้ยดึงได้ครับดึงสามเลย
แล้วดึงทางหน้าตัว แอล บี ที ขึ้นมาดึงมาแบบนี้แล้วเข้าประตูวาร์ปไปละลิ้วไปละจิ้วไปละก่อนไปหายไปแล้วแต่ตาม
ตามดิตามดิตามไป
Excel บอก อืมสองที่สองใจออกไปจะเจอกับระเบิดไหมนะ
อื ม <laughs>
ไม่ไปดีกว่า
โอ้โหรอดกันไปกับไฟนี้
ครับ
บานครับ นี่ไปดูกันสักนิดหนึ่งตอน
รีเพย์
Reverse Red เล่นกับทีมแฟลตในช่วงต้นเกมครับ
ครับ
ปิดให้แบบเห็นเห็นแฟลตก็แฟลตนะฮะ เขามาแล้วนี่พอมันมันคือความมั่นใจล้วนๆเลยนะ บางทีมเขาเดินเขาเล่นด้วยความมั่นใจแล้วพอเขาไม่มั่นใจแล้ววิธีการไฟมันเปลี่ยนไปมันก็กลายเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับ ทีนี้ตัวของ River Lane เนี่ยจริงๆ skill play ของแต่ละคนนะแบบหนึ่งหนึ่งดีอยู่แล้วนะ
มันดีอยู่แล้ว
ที่เหลือแค่อย่าพลาดครับก็กลายว่าทางด้านทีแฟดไม่ชนะ
อ่า
fight ครั้งที่หนึ่งร้อยสี่ครับแพ้ครั้งแรกโดยฝีมือของ
โอ้แพ้แล้ว
River Lane
นี่ไงบอกแล้วอย่าไฟกับ Reverse Red
ใช่ จริงๆถ้าเกิดมา fight ตั้งแต่รอบที่ประมาณเจ็ดสิบสองก็แพ้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ใช่ไม่ยอมมาไฟไงรู้อันนี้รู้
อืม ครับ
เขารู้ไง
ก็เลยทะลุมาถึงร้อยไง
จริง
จำนวนที่จะไปถึงร้อยเนี่ยยากมากนะ
ใช่
คนเรา แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกม Free Fire ครบร้อยวันนี่มีของรางวัลพิเศษให้
ใช่เหรอ มันมีนะ
อืม
login ได้เอามาดูตรงนี้ก่อนนะพวกโกซากับโทดักครับ
เออ
พยายามเข้ามาโนกี้ปาดเข้าไปยังไม่มีใครน็อกปาดอีกทีแล้วเป็นเมอร์ซี่ที่น็อกไปก่อนแล้วสิบแปดเดียดึงเพื่อนดึงเพื่อนแล้วเขาไปตามมาปิดงานโนกี้เอาไปสองไหนบอกเขาตัวน้องไง เฮ้ยเฮ้ยโนกี้เอาไปสาม
ตัวน็อกตัวน็อก
เฮ้ย
ก็มีอยู่สองอย่างไม่น็อกเขาก็น็อกตัวเองแล้วดูโอ้โห
โนกี้เอาไปสามใช่
แล้วจากห้า elim ทั้งหมดนี้สี่ elim ครับ
ครับผม
ไปสบประมาทตัวน็อกเขาคือที่เราเห็นเขาน็อกบ่อยเนี่ยจะเป็นว่าเขาแยกมา lurk บ่อยด้วยเอ็กซ์ซี่ตัวนี้ตัวน็อกลงไปแต่ว่าสวนได้เจอวีเจมเลนเจอร์ล่วงลงไปแล้วครับทางด้านริเวอร์เลสกำลังจะกรุยทางไปต่อด้วยมือตัวเองอีกหนึ่งครั้งครับ ใครจะเข้ามาก็เข้ามาแล้วทางด้านบอยล่วงลงไปแล้วเหลือแค่ทางด้านตัววีทานคนเดียวเท่านั้นครับริเวอร์เลสความมั่นใจตรงนี้ไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้ยิงใส่กับสมิงอยู่สมิงยังการทางด้านไอวอลทันครับ แล้วยังได้ชุบนะนะตัวคาบีมาด้วยแต่จังหวะชุบนี่แหละก่อเข้าไปใส่ทางด้านตัวคาบีมาวีทานพยายามจะวิ่งหนีแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วจบเก้าก็วีเกมมิ่ง
แบบนี้โอกาสค่อนข้างใสครับเพราะว่ามาแล้วแปดคิวรวมถึงปิดทางด้านวีเกมมิ่งเหลือ
ครับ
Expand อีกคนหนึ่งครับ
โอ้โหใส่กิ้งเลยครับเหมือนกับ Monster Energy เลย
โอ้โหตาใสเลยเวลากินเข้าไป
โอ้โหไปนี่พลังงานนี่เคลียร์เคลียร์เลย
ใช่อ๋อ หรือว่า
หรือว่า
พี่ตังมอบ
ครับ
Monster Energy ให้ลูกทีม
อาจจะเป็นแบบนั้น
จากที่แบบดูแผ่ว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 โอ้นี่ใส่หมดหน้าตักเลย
ครับ
นี่แหละ
มันดีดไง ดื่มแล้วมันดีดพร้อมเก็บแรงในเกมได้
ครับ
นะฮะ เคยเก็บได้สิบดาวเลยนะ
อ่ะ สิบดาว
เออตอนนั้นไปงานกาชาดไงแล้วไปสอยอ่ะ
ออกไปสอยมา
ใช่ใช่หลังจากดื่ม Monster Energy ไป
สุดยอด
มาเปิดนี่ได้แต่ น้ำยาล้างจาน
ผมเคยได้นี่พัดลม
ใช่หรอจากงานกาชาดนะนะ
เอองานกาชาด สวนน้ำพรเนี่ย
ดวงดีมาก
ได้พัดลม
แล้วคุณแบกกลับยังไงคนในงานเยอะมากเลยนะ
ผมจำไม่ได้นะเป็นน่าจะคุณพ่อคุณแม่แบกให้
ครับ
ได้พัดลมมา
อืม
เรามาถึงขนาดเราได้พัดลมจากสวนงานกาชาดกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืม <laughs> ไม่แต่ผมชอบไปยิงไงนี่ไงยิงปืนไง
อ่า
เพราะว่ามันจะมีปืนจริงจากจากกรมทหารไปให้ยิง
ครับ
เออนะอันนั้นสนุกนะใครที่มีแบบมีโอกาสก็ลองไปดูกันได้
แต่อายุต้องถึงนะ
ใช่
แล้วก็ต้องมีที่ข้อหูฟังอะไรดีๆเพราะปืนจริงๆมันดีดนะ
ใช่ ใช่
นะครับไม่ต้องห่วงถ้าเกิดคุณอยากยิงปืนเนี่ย Free Fire เนี่ย
โอ้โหยิงสบายกว่าเยอะ
หกร้อยล้านกว่าดาวน์โหลดอยากยิงปืนอะไรได้เลยจะปืนพกจะปืนคู่
อ่า อ่า
โอ้โหจะปืนชาร์จ
ใช่
จะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีหมด
ว้า
นะครับ
ของจริงไม่มีให้ใช้
อืม
นี่ตรงนี้ในเกมดีกว่า
ครับ ทีครับ เล่นของนิดนึง โอ้โหแล้วโทดักอยู่เต็มเลย
อุ้ย แต่ข้างบนโดนใครยิงครับ
ครับ
โดดลงมาโดนยิงกระหน่ำเลยแล้วเหมือนจะมีประตูวาร์ป
อืม
โอริวันเรสอยู่ในวงด้วยสายแจ๋วอยู่คนละฝั่งกับ เจ วี ต่างหาก
ได้สัมภาษณ์แล้วแบบนี้
แบบนี้มีสิทธิ์ครับต้องเป็นไทยแล้วเกมนี้
อืม ครับ จะได้ให้ชวนน้องๆหนูๆเนี่ยมาร่วมงานกันที่สามย่านมิตรทาวน์ทางด้านตัวโทดักโดดลงมาครับโดดลงมาแล้วยิงฮิวให้เพื่อนก่อนตรงนี้ทางด้านตัวของบรีสไปเก็บทางด้านตัวของรัสมาได้สเปซไปเก็บทวิกมาแล้วทางด้านเอ็กแพรไปชุบมาสองครับ
ยังอยู่นะ
วี จีเอ็มจบไป เอ็กแพรยังอยู่
สเปดครับน็อกดาวน์ทวิกครับ เหลือคนเดียวครับสุดท้ายรีเทิร์น ใกล้ๆมีเจวีเดินสอดส่องดูแลอยู่ครับสี่คนข้างหน้า
กับ แต่ว่ายังไม่เจอรีเทิร์นนะ
อืม โอ้โหคานเข่า อือหือ
เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่
<laughs> อ่ารีเวอร์สเรสกับกลางวงหวังว่าจะดึงโฮมบอยไว้ได้แบบสบายๆนะ
ครับ
ถ้าปิดโฮมบอยได้ก็คือสบายเลย
อืม แล้วคอบ้าโดนยิงอยู่ด้วยนะเนี่ยเนี่ยกล้องตัดมาให้ดูเลยครับโอ้โหรู้ใจจริงๆเลยผมกับทีมงาน แล้วอ้อมาเอ็กรอยตัวนี้ชัดอาบเข้ามากรอกเลยครับแล้วปิดทางหน้าตัวเอ็กรอยไปสบายสบายครับช็อตนี้ เจ วี สี่ อีริมไปแล้ว
เก่งจริงๆเล่นกันไวมากนะ
ครับ
ระดับ pro player เล่นกันอาทูฟาสครับ โดนตัดออกจากเกมมาอีกเหลือสองคนเขาบ้ากับ ดี เอ็กซ์ แอล โอ้ไม่รอดบอกเลยออกซ้ายเจอโฮมบอย
ครับ
ออกขวาเจอรีเวิร์สเรด
เอ็กแพนน่าจะยากเลยครับโดดนี้ เหมือนตั๋วนี่เกือบเกือบจะล็อกแล้วนะ
อ่าไกลแล้วนะขออีกเกมนึงอ่ะเอาชัวร์ถ้าเกมนี้จบแชมป์ผมว่าล็อกอ่ะ
ครับ
เพราะว่า วี เนี่ยหายไปแล้ว
เอ้าแล้วทางนั้นแฮนไปเจอตรงนี้มาระเบิดของทางด้านโนกีครับแฟตฟีด เผาจนตายเลยครับเอาไว้แช่แข็งแช่เย็นกันไปแล้วโนกีบอกผมตัวน็อกผมตัวน็อกผมตัวน็อกขึ้นมาตรงนี้ยังไม่ได้โดนยิงครับทางด้านตัวโนกิตัวเจมบอลครับไหลเข้ามาเล่นกับทางด้านตัวแรงกิ้งแล้วก็ทางด้านตัวโทดักด้วยอากายบอกว่าโฮมบอยขยับไปเล่นบ้านหลังนี้แล้วเจอทางด้านริเวอร์เลสสองฟรีเลยครับเนมเลยเขาไปเก็บทางด้านเจบอยมาได้แพ้อันนทางด้านเจบอยไปตัวของเอ็มเขาไปเก็บตัวไฟมาโฮมบอยไม่น่าจะเหลือครับแบบนี้เหลือคนเดียวคือสเปรดครับ
เอาแล้วกลายเป็นว่า <laughs> วิ่งไปวิ่งมาโฮมบอยจะมาแจมก็โดนก็ยิงตายครับ
อืม
แรงกิ้งสามคนข้างบนเนี่ยยังไม่หมดนะโทดักยังอยู่กันครบนะครับแบ่งเลยครับแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนครับโทดักอยู่ชั้นสาม
ครับ ตัวเซนรอเวลาที่จะเล่นอยู่แต่ไม่รู้ว่าคุ้มค่าไม่คุ้มค่านะ กับการรออยู่ที่ชั้นสามแต่ว่ามันก็มีมุมที่จะปาระเบิดกดขึ้นมาเผาได้เรื่อยๆครับแล้วโดนเศษส่วนกระสุนมาทางด้านตัวเซนน็อกไปก่อนจากลูกหลงครับแล้วทางด้านไฟกี้น็อกไปด้วย เอาละถึงเวลาของฮีโร่ กดปุ่มมาตรงนี้ถึงเวลาของโนกี้สินะตัวไบอันไหลเข้ามาครับแล้วนี่ราจาเอาให้ตัวเซนก็ไปเก็บทางด้านตัวจากิตมาให้ก่อนโฮมบอยจบอันดับแปดไปจากฝีมือ แอล บี ที ครับแล้วทางด้านโทดักเก็บหมดเลยครับ
แต่มันมี พี อี Sport มาต่อก็ไป แอล บี ที เซตระเบิดมาแฟดฟีดแล้วบานเจ็บหนักเลยเข้ามาเป็นชัดอัพยิงบานก็ยิงมาจากด้านหลังแล้วโอ้โหเดี๋ยวครับ เจ วี เข้าวงไปแล้วครับมาเฉยๆแบบนี้แล้วมีสิทธิ์ได้แจมต่อเนื่องกับบ้านหลังนี้
แต่ผมว่า ที ที เค รับได้
โอ้โห
เรารับได้จริงๆด้วยครับในการบุกครั้งแรกครับ เจ วี กับทางด้านริเวอร์เลสแล้วก็ เอ วี อาร์ นี่ขยับอยู่ในวงแล้วครับแล้วก็ยืนดูสองทีมนี้สู้กันครับ
จะพยายามแจมลงมาจากบริเวณสะพานครับแล้วลิมิตเนาะไฟกี้ไปยิงใส่ แอล บี ที เจ็บหนักก็แต่ยังไม่น็อกครับ
ยังชูเบิร์นขึ้นมาได้
เกมนี้ไม่ค่อยมีคิวนะไม่ค่อยมีคิวใน เจ วี เกมนี้
ใช่ครับสี่ elim เท่านั้นเอง ที่มือเขาไปนี่เกือบจะสิบอยู่แล้วแล้วเจอรีเทิร์นไดมอนด์บอกขอขอญาตขอญาตขอญาตรับประทานแล้วจบตรงนี้อันดับหกไปครับไดมอนด์เพิ่มเติมมาเป็นเก้า elim ครับ
เอาละครับเกมนี้กดกันยับยับสำหรับ Reverse Red โทดักขยับขึ้นมาโอ้เดี๋ยวนะออกจากบ้านหลังนั้นมา
ใช่ครับ
รอดสี่คนด้วย
อืม ถึงได้บอกว่าโทดักรอดแน่ครับดูจากฝีมือการ survival ของพวกเขาครับ แล้วขยับมาได้บ้านใต้ลมที่ เจ วี เหมือนจะส่องไม่ถึงนะ
งานยากสำหรับ Reverse Red แล้วครับเพราะว่าถ้าบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาไม่รอดเนี่ย Reverse Red จะรอดสบาย
แล้วรีเวอร์เลสไหลมาตรงนี้แพนจบอันดับห้าไปก่อนครับออกัสเอาให้ครับเผลอๆนี่ห้า elim ไปแล้วนะ เจ วี แต่ว่ากำลังตกเป็นเป้าตกเป็นเป้าหลายตีเลยจะส่องดูแต่ว่าลิมิตล็อกค้างนานเกินไปครับตัวเองข่าวแตกไปก่อนทางนั้นในเลยเก็บลิมิตตรงนี้ได้แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น elim ออกจากเกมครับแล้วเป็นทางด้านฝั่งตัวลิมิตที่ปาแฟนฟรีไปเก็บทางด้านตัวบานมาพีสปอร์ตหายไปอีกหนึ่งคนครับ
พยายามจะเข้าวงมาแล้วสมิงโดนลิมิตน็อกดาวน์ไปแล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้านในเป็น พี Sport กับโทดักเนี่ยโทดักไม่ได้เน้นสู้เลยนะ
อืม
เน้นตั้งรับเพื่อเอาชีวิตรอดอย่างเดียวครับตอนนี้พอมีบ้านปุ๊บเนี่ยเอาแบบนั้นเลย
ครับ แล้วทำได้ดีด้วยแต่ว่าเจอล้อมมันอยู่หลายตี้แบบนี้ครับตัวของ P Sport มีรีเวอร์เลสแล้วก็มี เจ วี ข้างบนรีเวอร์เลสพยายามจะเจาะเจาะเข้าไปแต่จะเจาะได้หรือเปล่าครับในขณะเดียวกันทางด้าน เจ วี เล่นกับทางด้านโทดักอยู่แล้วปาระเบิดไปตรงนั้นหรือเปล่าชนะไปทางด้าน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับยิงเข้ามาแล้วเก็บทางด้านตัวไฟกี้แล้วก็ทางด้านตัวโนกี้ไปได้ครับโทดักเหมือนจะตั้งรับไว้ไม่ไหวแล้วมีประตูวาร์ปก็จริงแต่ถามว่าวาร์ปไปไหนวาร์ปไปบ้านเดียวกับรีเวอร์เลสครับ
โอ้ประเด็นคือเขาเพิ่งว้าออกมาจากตรงนั้นเนี่ยแหละครับแล้ว
เอา
โดเจวีโปเตเต้กดไปสองน็อกดาวน์แล้วโทดักจบก่อนอ่าแบบนี้สบายแล้วก็ทีมไทยเหลือสองผมว่ายังไงก็ได้สัมภาษณ์เกมนี้
หมดครับ ยังไงก็ได้สัมภาษณ์อยู่ที่ว่าทีมไหนจะได้ขึ้นมาเชิญชวนน้องๆครับเลือกกันมาเลยถ้าเกิดคิดว่าเป็น เจ วี กดหนึ่งครับถ้าเกิดคิดว่าเป็น รีเวอร์เลส กดสองมาครับตรงนี้
แต่อยากให้เป็นรีเวอร์เซนนะ
ใช่ครับถ้าเกิดใครคิดว่าเป็น P Sport กด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า มาครับ
โอ้โหเยอะไป
ให้มันกดยากๆไงเขาจะได้ไม่กดมา
ครับผม โอ
ชัดอัพอ้อมมาลูใส่เอ็กโพซี่แล้วกลายเป็นทางด้าน
อ่ะ
เจ วี ที่ไหลเข้ามาเป็นมือที่สามแบบนี้นี่บูย่ามันจะไปไหนเสียครับชัดอัพไหลเข้ามาเก็บตรงนี้มาเนมเลสสวนกลับมาได้แต่ว่าทางด้านโปเตเต้ไปเก็บเนมเลสมาแล้วรีเวอร์เลสจบอันดับสาม
เหลืออีกหนึ่งทีมเป็น พี Sport จบสองเป็น
โอ้โห
เจ วี Sport ครับ กดแชมป์และบูย่าสักทีครับไทยแลนด์
อุตส่าห์ลุ้นให้อ้าวเราไม่เห็นท่าออกกำลังกายเขาเลย
โอ้โห
เขาอุตส่าห์เตรียมมานี่ไงวนกลับมาแล้ว
จริงเอ
นี่ เอ่อไปนั่งเถอะครับถ้างั้น
<laughs>